สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้เข้าครัวนะคะ พี่น้องเอ้ย อูเพียอูเพียพี่น้องเอ้ย สามขอบขอบกระด้งพี่น้องขอบกระด้ง อูเพียขมๆนะคะ ใส่เพียพร้อมพี่น้องใส่เพียงัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเช้านะคะยังไม่ทานข้าวเลยนะคะ ใส่ผักกัน เยอะๆใส่ดอกแคปลา ใส่ผักอีเลิศพร้อมพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศใส่ผักซี่ ข่าตะไคร้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายเปื่อยๆแน่เปื่อยๆแน่ หมอนี่กะ หมอนี่กะ ต้มหัวปลาพี่น้องน้ำมะขามอ่อน หัวปลาเปื่อยๆ ปลาทด ปลาทดเปื่อยๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณน้องก๊อฟมากนะคะ ขอบคุณน้องก๊อฟไปหลายได้อพี่น้องเด้อได้ให้ปลามาต้มส้ม ไปซื้อ เครื่องในบ้านน้องก๊อฟนะคะ แล้วก็หัวปลาต้มเปื่อยๆพี่น้องน้องก๊อฟให้มาเปื่อยๆ ขาวจุนพูนหัวปลา พูดล่ะพี่น้องหัว บักไงเลย เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ หัวปลาบักไงโอ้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 แต่แค่ได้สดพี่น้องหัวบักไงเลยพี่น้องโอ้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 จะดิ้นหลุดออกจากหม้อ จะหลุดออกจากหม้อพี่น้องเอ้ย จะหลุดออกจากหม้อเบิ่ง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 โอ้โอ้ต้มมะขามอ่อนพี่น้อง ต้มส้มหัวปลามะขามอ่อน จะรากผักชีหอมหอม โอ้แซ่บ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  ปรุงก่อนพี่น้องก่อน ใส่น้ำปลาหน่อย มาดามสิมักต้มใส่น้ำปลาแดกเยอะนิดนึงเฮ็ดแบบเล่าๆนะคะ ต้มแบบเล่าๆเด้อพี่น้องปลาแดกก็ต้มเองเด้อพี่น้องต้มกวด กองใส่ขวดน้ำปลาแดกใหม่เพราะยังใหม่ไว้ ต้มน้ำปลาร้าพร้อมเด้อพี่น้องต้มน้ำปลาร้าขายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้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 ปลาแดกบ่ไหน ประมาณนี้ประมาณใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนึง ผักชะพูนะคะผักชะพูนะคะผักอีเลิศพี่น้องไปผักอีเลิศ อุ้ยอันเนี้ยไปทั่วละ อืม อ่ะ พอแล้วพอแล้วต้มปลาต้มปลา ต้มส้มปลาใส่ตะพื้ตะพื้แล้วพี่น้องเอ้ย มันแซ่บหลายมันแซ่บหลาย ขี้หนูสวนก็ใส่แล้วนะคะต้มส้มปลาพี่น้อง อยากให้มันหอมกับพริกขั่วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากให้มันหอมนะคะใส่พริกขั่วเอง ไม่ใช่ละฮัน โอเคนะคะ โอเคนะคะปรุงก่อนพี่น้องมีแขกมากพี่น้อง มีแขกมาหาข่อยแล้ว โอเคนะคะบ๊ายบาย ต้มส้มปลาพี่น้องบ๊ายบายแค่นี้พี่น้องมีแขกมาหา